ฮัลโหล test ฮัลโหล test อ่ะเสียงลงกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ SpS Channel จ้า วันนี้นะคะเรามา stream Call of Duty Mobile อืม เอ่อ ไม่ได้ย้ายนะ ก็เพิ่มวัน stream เนาะ ปกติก็จะอยู่ที่บ้านแดงนะคะ จันทร์พุธศุกร์ ช่วงเวลาเดียวกันนี้แหละ อืม ภาพและเสียงเป็นไงคะ โอเคเปล่า บอกด้วยนะคะ ใครอยากแจม แจมได้นะ อืม <laughs> เราเล่นแบบ เฮฮาปาร์ตี้ ไม่หัวร้อนนะคะ ใครหัวร้อนกับ stream กูเนี่ย เตะออกนะ <laughs> เสาร์อาทิตย์นะคะ ก็เพิ่มเวลา ให้นะคะ มาที่บ้านดำต่อต่อ ช่วงเวลาเดียวกันเหมือนเดิมนะคะ เอ่อ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้ก็เพิ่มเชื่อมต่อกล้องนะคะ อืม ในระหว่างที่เรา stream นี่แหละ จะได้รู้ อยากรู้เหมือนกันว่า อ่า บ้านดำ TikTok เราเนี่ย เขาเชื่อมต่อกล้องกันยังไง เวลาที่เขา stream เกม อ่า ก็เลยศึกษานิดนึงนะคะ เขาบอกว่าให้เอามือถืออีกเครื่องนึง มาสแกน อืม มาสแกน คิว อาร์ คิว อาร์ code นะคะ แล้ว เอ่อ จะอีกเครื่องที่ stream นี่แหละ อืม แล้วก็ต้องมั่นใจว่าสองเครื่องนั้นน่ะ อ่า ต้องเชื่อม Wi-Fi เครือข่ายเดียวกันด้วยนะคะ ก็เลย เออ มันก็เลยเป็นแบบนี้ รู้แล้วว่าวิธีการมันเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ตอนเย็นแล้วเนี่ยก็ อ่า มาหาเรื่องหัวเราะก่อนนอนนะคะ ช่อง SpS Channel นะคะ มีหมวกนะ นะคะ มีหมวกนะ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ชัดเจนนะคะ ตอนนี้มีสองสีนะคะ โอ้ย โอ้ย ใส่ละล่ะ ใครอยากแจมเกมได้นะคะ เพิ่มชื่อ เอ้ย เพิ่มเพื่อน <laughs> เพิ่มชื่อ เพิ่มเพื่อนได้เลยนะคะ
ทั้งเกลียด
อันนี้สีชมพู
ยิ่งรักมากยิ่งเจ็บมากแต่ตอนนี้ฉัน
อ่ะ อันนี้สีดำนะคะ
เองมานานไม่เจออิส ไม่วันนี้ฉันยิ้มให้ฟ้าแล้วบอกลาเธอไปลาก่อนเธอทุกชาติภพไม่ต้องหุ่นเจอรักที่เธอให้มามันซ่อนฉันจนได้เจอ
โอเคไหม อืม สัญลักษณ์ของปูนนะคะก็คืออยากให้ อ่ะสโลแกนก่อนเราทำงานบนพื้นฐานความจริงใจอ่า
ศรัทธาในตัวเองกลับคืนมาเสมอขอบคุณนั่นคือคำรักเพราะทำให้ฉันเข้มแข็งกว่าเดิม
แล้วก็ การออกแบบ หมวกเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น SpS Channel นะคะ แล้วก็ทำ create ออกมาให้เขาเหมือนลักษณะแบบรอยยิ้ม รอยยิ้มที่จริงใจนะคะ อยู่ตรงนี้เลย มัน ค่อยพออยู่หน้ากล้องต่อตอนแล้วมันกลับหัวเนาะคำว่า SpS Channel นะคะ เดี๋ยวดูที่เพจเลยก็ได้ อืม เพจบ้านฟ้านะคะ เดี๋ยวเราใส่สีชมพูหรอ <laughs> อืม โอเคค่ะ ไม่รู้เพื่อนๆเรามาหรือยัง รับของก่อน เราไม่เน้น <laughs> เราไม่เน้นเก่งนะคะ เน้นหา ทักทายกันได้นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนใหม่นะ ไม่รู้แก๊งเรามาหรือยัง
เจ็บก็ทน
ก็
ช้ำก็
<coughs> อัปเดตที่ ให้อัปเดตมานะคะ ก็ดาวน์โหลดทั้งหมดแล้ว
หัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้ รู้รู้เธอไม่
ใครชอบเกมก็มานะคะ
ฉันก็ยังไม่ไหวปักใจลงไหล
อืม ชดเชยปัญหาจากการอัปเดต
จำได้ไหมในวันนั้นฉันร้องเรียกแต่เธอเลือกเดินไปกับมันสองเขาคู่อ้อนวอนให้หันกลับมาเสียงสะอื้นดังลั่นแทบสิ้นวิญญาณเธอมองฉันเฉยชาแล้วเดินผ่านกอดใครสักคนใหม่ตรงหน้าฉัน
อ่ะตอนนี้สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะคะ เราจะไปดูซิว่า
ใจแตกสลายเหมือนฟ้าไร้ตะวันแต่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายได้
เพื่อนเรามาหรือยัง มีใครมา ตอนนี้นะคะ ปูเห็นเจ้าดิ่ง <laughs> เจ้าดิ่ง <coughs> นาวีเจ้าเตอร์ ใครเนี่ย อ่า ปกติทีมของปูนะคะ ก็จะมีอ่าบิ๊ก อืม แต่ไม่รู้ว่า เสาร์อาทิตย์เขาจะโอเคไหมอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เล่นเนาะ อืม
อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ
เดี๋ยวขอเช็คหน้าตาละเอียดนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมว่า เออเออเจะบิ๊กมาแล้ว เล่นไหมบิ๊ก เล่นไหม
เข้มแข็ง รักที่หักหลังสอนให้ฉันได้แกร่งต่อให้ใบหน้าเธอฉันไม่อยากเห็นอีกครั้งลาก่อนนะเราเอากันพอแล้วความหลังตั้งปณิธานกับหัวใจเอาไว้ว่าไม่ปรารถนาประสบ
เข้าเกมด่วน เข้าเกมด่วน ใครจะเล่น
ช้ำกายใจสอนต้นให้เข้มแข็งขึ้นฝืนศรัทธา
เล่นสักพักแล้วก็ไปทานข้าวเหมือนเดิม เออ กิจวัตร ประจำวันของเธอ stream รอบนี้นะคะ ใช้มือถือล้วนๆเลยนะ ไม่ได้มีเครื่องคอมคือเขาดอก จนอยู่
รักฉันทำไม ทั้งที่ใจจะมีเขาเป็นคน
เอ พี เอส Channel นะคะ มี ที่ไหนบ้าง มีบ้านฟ้านะ เพจ บ้านแดง บ้านแดง <laughs> ก็มี แล้วก็บ้านดำนี่แหละค่ะ รวมไปถึงบ้านเหลืองด้วย บ้านเหลืองที่เป็นมะนาวอะค่ะ <laughs> มะนาวแปดลูก มาไวแท้ เออ ก็ให้แบบ เจ้เตรียมตัวเจ้ก็อยากแบบ อยากรู้ว่า เออ บ้านดำเขามีช่องทางในการไลฟ์ยังไงบ้าง บนมือถือไง เขามีเครื่องมืออะไรบ้าง อืม ก็อยากลองไง ตอนนี้ก็คือสามารถ อ่า เห็นหน้าค่าตากันได้ด้วย ด้วย โดยใช้ เอ่อ อีกเครื่องหนึ่ง จุกรู ใครอ่ะ จุกรู <laughs> ผู้ใดดิ มันก็จะทุ่มหนึ่งแล้วนะบิ๊ก จากว่ามาไวแท้จังไดปกติเจ้เข้า stream อะก็ปะก็จะมา ก่อนเวลาจริง สิบห้า นาทีอยู่แล้วประมาณนี้ สิบถึงสิบห้า นาที ใครมาจุกรู <laughs> เดี๋ยวฉันจะแชร์ stream ยังไงเนี่ย แชร์ไปบ้านแดงกับบ้านฟ้า เออ อ่ะ ไม่เป็นไร ค่อยๆเรียนรู้ไปนะ
และจะเดินต่อไป
อ๋อสวัสดอเวจีเหรอ มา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 จะเล่นด้วยก็เข้ามาเด้อ ถ้าเกินกว่านั้นก็เป็นพันธมิตรเหมือนเดิมนะ ขอบคุณที่ติดตาม <laughs> มาแบบแนวใหม่จุกรู <laughs> ปกติหล่อนไม่เคยแบบ จุกกู้แบบนี้ไงที่บ้านแดงหล่อนก็จะเพ้อพกกับ ข้อความยาวๆข่าวสารอะไรก็ไม่รู้
ก็ทน ฉันก็จะทน รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร
อ้าวใครจะได้เกมยกมือขึ้นยกมือขึ้น <laughs> ให้เจ้เห็นเดี๋ยวนี้
ก็อย่างที่รู้ รู้รู้เธอมีคู่ใจ ฉันก็ยังไม่ไหวปักใจลงไหลในเธอ
เธอจ๋าเธอจำได้ไหมในวันนั้น ฉันร้องเรียก
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เห็นใครในเกมอ่ะหนึ่งทุ่มแล้วหนึ่งทุ่มแล้วเข้าเกมเดี๋ยวนี
เสียงสะอื้นดังลั่นแทบสิ้นวิญญาณทำเอาฉันเฉยช้าและเดินผ่านกอดใครสักคนใหม่ตรงหน้าฉัน
พลหาร <laughs> พลหารพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วก็มาเดี๋ยวนี้ อืม
ใจแตกสลายเมื่อฟ้าไรตะวันแต่ฉันยังยืนอยู่ตรงนี้ไม่ยอมแพ้ง่ายได้
หลอกทำไม
<coughs>
รักฉันทำไม ทั้งที่ใจจะมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่าเธอรักฉันเพียงเธออยากลองได้ต้องทั้งใจปองกลับมองข้ามไปเกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉันเกลียดนักมาหลอกกันที่ทำกับฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร
ไม่รู้ว่า <laughs> ใส่ฟิลเตอร์นิดนึง
ความอะไรมันฝัง ใจแทบดับทุกความรักที่เธอให้ก็เป็นบาดแผลลึกนัก
อ้าวจะให้เจ้เรียกเหรอ
เคยโง่เฝ้ารอมันถูกไฟเพราะใจหนักแต่วันนี้ฉันลุกขึ้นมาไม่กลับไปอีกแล้วตอกย้ำจนชินแต่ชินเราเข้มแข็ง
อ๋อพี่ปาก็มาพี่ปาก็มาพี่ปาก็มา
รักที่หักหลังสอนให้ฉันได้แกร่งต่อให้ใบหน้าเธอฉันไม่อยากเห็นอีกครั้งลาก่อนและเราจบกันพอแล้วความหลัง
ใครจองก่อนเนี่ยใครจองก่อนพิมพ์คำว่าจองเดี๋ยวนี้ จะได้เรียกถูก
ตั้งปณิธานกับหัวใจเอาไว้ว่านาปรารถนาพบพบรักใหม่ความเจ็บช้ำตอกย้ำช้ำกายใจส่งให้คำแข็งขึ้นคืนศรัทธา
งั้นเจ้เรียกเจ้า บิ๊กเลยละกันเจ้าบิ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาไวมาก
ไว้ตรงไหนนี่เธอมาหนึ่งทุ่มแล้วนะ
แล้ว
เออพี่ปาขอเข้าละ ใครอีกคนนึงอ่ะ
มามาแล้ว
ใครจะเข้าอีกคนนึง
ไอ้ดิ่งนอนอยู่นะไม่รู้เล่นหรือเปล่า
<coughs> เออดิ่งก็
หลอกทำไมรักฉันทำไ
ก็ออนอยู่นะ
อย่า
ม
เจ้ขอแก้มือเมื่อวานไม่ได้ที่หนึ่งเลย
ทั้งที่ใจมีเขาเป็นคน
วันนี้ขอแก้มือ
เออก็แก้มือเจ๊ก็พูด
วันนี้ละ
เกลียดนักมันหลอกกัน
เจ๊ก็พูดผิดเมื่อวานเจอกันสัปดาห์หน้ามาท่านพอเจ๊จะมาปิดไลฟ์เอ้าเสาร์อาทิตย์เราก็มีต่อนี่หว่า <laughs> มันผิดเลยเมื่อวานเนี้ยเดี๋ยวชวนเจ้าดิ่งดิ
ใช่ใช่ใช่ ขอขอแก้มือกัน
ด้วยทั้งรักทั้งเกลียด ฉันเคยแบกไว้ยิ่งรักมากยิ่งเจ็บมาก แต่ตอนนี้
ขอแก้มือ
แล้ว
ฉันปล่อยไปกับ
รอบนี้แหละ
แล้วเจ้าโอ๊ตจะเข้าไหมครับเจ้าโอ๊ตจะเข้าไหม
ตัวเองมานานไม่เจออิสระใหม่วันนี้ฉันยิ้มให้ฟ้าแล้วบอกและเธอไปลาก่อนเธอทุกชาติพับไม่ต้องหวนเจอ
โอ๊ตจะเข้าไหมเกมอ่ะ
รักที่เธอให้มามันสอนฉันจนได้เจอศรัทธาในตัวเองกลับคืนมาเสมอขอบคุณนนที่ทำร้ายเพราะทำให้ฉันเข้มแข็งกว่าเดิม
ปรับเสียงปืนนิดนึง โอเค
ไม่เข้าอ่ะ
กว่าจะลืมไม่ง่ายแต่ว่าใจต้องก้าวเดินแม้จะเคย
ไอ ไอดิ่ง
ดิ่งไม่เข้า
เจ็บ แต่ชีวิตยังต้องดำเนิ
หญิงแท้
น่าจะ
นรักร้ายสอนให้รู้ว่าฉันต้องรักตัวเองทุกความเจ็บคือเพลงที่
น่าจะยังไม่ว่าง
ไม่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 แค่มาทักทายจะดูบอลโอเคครับโอเค
บรรเลง เธออยากลอง
ขอบคุณที่มาทักทาย
ไปก่อนไหม
เออเราก็ let's go เลย